แซ้ปมันคือเหมือนกลุ่มเด็กฮ้ายอะครับในความคิดผมนะบ่ค่อยมีประโยชน์ต่อสังคมสักเท่าใดคนก็เลยจะมองแซ้ปเนี่ยไปในทางลบเยอะ ผมคิดว่ามันแตกต่างจาก หนังวัยรุ่นที่ตีต่อยกันทั่วไปมันมีทั้งผสมผสานระหว่างแอคชั่นแล้วก็ มันมีเรื่องราวมากมายที่ มันเป็นเหตุอะครับว่าทำไม คนกลุ่มนี้ถึงเป็นอย่างอี้และทำไมถึงต้องมาเจอกันมาปะทะกันมันมี สำหรับผมผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นตีกันที่ผมโอเคเลยครับแบบ หลังจากฟังโครงเรื่องจากผู้กำกับแล้วรู้สึกว่า โดนใจคือ คิดว่ายังไงก็ต้องชมเรื่องนี้ให้ได้ครับ